รากต้นมัน
นี่ครับ
รากไม้ต่างๆมากมาย
ช่องทางที่เราจะเดินขึ้นไป
นี่ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะครับหน้าฝนไม่ว่าจะเป็นเดือนสิงหากรกฎาสิงหากันยานะครับก็มาเที่ยวได้ก็ยังมีน้ำหลากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแต่ว่าเราก็จะปีน
นี่ โอ้นะครับต้น ว่านปลาไหลเผือกนะครับ
ไปตามซอกหินไปเรื่อยๆนะครับ
อยู่ตามซอกหินนี่ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้โจล้มไปแล้วนะครับหงายหลังเลย
นี่
เขาบอก
ใช้ส่วนรากของเขานะครับ ในการมาต้ม
ผมเขียนได้อะไรบ้าง
ตากแห้งแล้วมาต้มบำรุงกำลัง
เห็ดนะ ดูนิดนึงดูนิดนึง
แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับปวดหลังปวดเอว หรือว่าไก่ชนเนี่ย
เห็ด
ต้มผสมน้ำนะครับให้ไก่ชนดื่มเนี่ยสุดยอดครับตัวนี้
โอเคเห็ด น้ำหมาก
ก็สอสมเกียรติฟาร์มเขาใช้ตัวนี้ครับกับไก่ชน ไก่ชนก็ดีๆครับค่ายนี้ นั่นครับ คิดการใหญ่ใจต้องกล้าครับ
จริงเลย
แต่ตอนนี้ผมเริ่ม ใจห่อเหี่ยวแล้ว <laughs> นะครับ โอ้ ภูเขาหินจริงๆครับเนี่ย
อ๋อ เขาเลี้ยงวัวบนภูเขาเดี๋ยวเราก็จะ
นี่ครับ
ไปย้ายแค่อย่างเนาะ
เดี๋ยวดูกันครับผมว่ามีอ๋
เหมือนกัน
อน่ะโอ้มากางเต็นท์เลี้ยงงัวทั้งนี้บ่
แม่น
โอ้
ท่านผู้ชมเราก็จะเห็นนะครับตามหลืบหิน
ย้ายจากเทิงพุ่นละ
ที่เขาก็กางเต็นท์เลี้ยงวัว
พาไปอยู่ไสเนาะ
ฮะ
เลยนะครับอยู่บนภูเขา
เออ
พ่อใหญ่หวัดดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีเป็นคนแถวนี้บ่
คนนี่ละน้องค่ำนี่ละมา
อืม
เลี้ยงงัวอยู่นี่น้องพ่อก็คงจักไปแน่อยู่ดอก
อ๋อ
เจ้
มาเลี้ยงอยู่นี่เพิ่นกับบ่ว่าหยังมันบ่พ่อใหญ่
บ่ว่าหยังเด้ล่ะ
พ่อผู้ใหญ่บ้านหยังเพิ่นกับบ่ว่าหยัง
บ่ปกติแล้วคันผู้ใหญ่บ้านบ่เว้ากันคือกันกับเฮ็ดเก็บเฮ็ดนี่ล่ะ
อ๋อ อืม
เออ
ปกติแล้วมันก็ มันเชื่อก็เกินขอบเขตอยู่ดอกเก็บเฮ็ดก็ได้
เป็นยังไงพ่อใหญ่
เพราะว่ามันก็ มันเชื่อก็อยากดับจังซี่แหมทุกปีนี่โอ้ยจะน้องพ่องเนาะ
เห็ดหลายมันบ่คนมันหลายใช่ไหม
คนมันหลายเขามาไต่
มาไต่ล่ะแต่ว่าบ้านนี้ตั้งเทื่อคันเก็บช่วงขึ้นมาใหม่ๆเนาะถือว่าเหตุการณ์สู่ฟัง
เขามาไต่ อืม
มันน้องพ่อมันก็เจ้ามายามมื้อเช้ายามมื้อแลงตอนบ่ายก็เจ้าก็มาเอาดอกน้อยนั่น
ครับ อ๋อมันก็เลยบ่ได้
เกิดบ่ทัน เกิดบ่ทันแต่ว่าคนบ้านนี่
เกิดบ่ทัน
ขอนแก่นบ่อำนาจ
<laughs>
โบดมาเด้
นี่บ่ทันมีสารคามมาดิมือปีหน้าผมสิพามา
นี่ครับนี่ คือ
แต่ว่า
ที่พัก
แถววางสีมันอยู่มาก
ของคนเลี้ยงวัวนะครับ
อ๋อเสร็จแล้วภูมิมา
เลี้ยงวัวบนเขา
ขอนแก่นอยู่นั่น
นี่ครับนี่
ปกติแล้ว
เขาก็นอนกันง่ายๆทำกินบ้างอะไรบ้างอยู่ตรงนี้ครับ
บ้านยังแต่บ้าน บ่แม่น
เขา ชีวิตคนเลี้ยงวัวบนเขานะครับนั่นลุง ที่หันหลัง
ที่แบบ
นะครับ เขาเสียงวัวเขาอยู่ทางนู้น ไม่น่าเดินมาเนี่ยป๋าจุ่ยเดินมากับขี้วัวเยอะนะครับ นี่ครับ
ต่างจังหวัดก็มาเลย
<laughs> ก็ เป็นชีวิตการหาอยู่หากินนะครับ ก็ไม่ว่ากัน ก็อยู่ข้างล่างก็หญ้าก็ ฉีดยาฆ่าหญ้าเยอะแล้ว
คนเก็บสิพ่อใหญ่ตามที่ผมฟังเบิ่งน่ะ
นี่ครับ
คนมาไต่กลางคืนนำคือเขามาหาเห็ดกลางคืนท่านผู้ชมก็คือว่า
เขาก็ทำกิน ง่ายๆอยู่
พอตอนเช้ามาก็ชาวบ้านมาเก็บใช่ไหม
คนเดียว
พอตอนบ่ายๆเขาก็เตรียมที่ไอ้ไฟที่
วัวเขาก็ปล่อย ให้อยู่บนเขานี่แหละครับ
มาส่องเก็บครับท่านผู้ชม มันก็เลยไม่ทันกัน
นี่ครับนี่
มันออกไม่ทันจริงๆแล้วเก็บเยอะ
โอ้ เดี๋ยวแต่ ป๋าChui มาเจอ ต้นว่านปลาไหลเผือก นี่ครับ
เอ้ยมากันขึ้น
ที่อยู่ในโขดหินนะ
เอาอ๋อมาใส่เห็ดเอา
เลยพามาดูครับพามาดู นี่ครับ โอ้ต้นใหญ่นะครับนี่ครับ นี่คือต้นว่านปลาไหลเผือกนะครับนี่ครับต้นใหญ่มากนี่ครับ อันนี้ก็ต้นเล็ก อยู่ในซอกโขดหินนะครับ นี่ครับ <laughs> ก็ดูกันครับผมเป็น ไอตัวนี้ก็คือ ว่านปลาไหลเผือกหรือว่าตรงกัดอาลี ของภาษามาเลเซียเขานะครับ ภาษาไทยก็เรียก ว่านปลาไหลเผือก หรือว่าหยิกบักทองภาษาอีสานนะครับ ซึ่งก็ โอ้สรรพคุณ โรคหลายโรคนะครับไม่ว่าจะเป็น ไข้มาลาเรีย และก็ไข้ป่าทุกชนิด หรือว่าเอดส์นะครับ ช่วยได้หมดช่วยได้เยอะด้วย นี่ครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าป๋าChui คนสารคามจะเจออะไร ก็จะมาถ่ายให้ดูนะครับผมนี่อยู่ที่ อำเภอหนองพอกนะครับ ภูเขาที่อำเภอหนองพอกนะครับ ดูกันเรื่อยๆครับ
เป็นสมุนไพรที่แบบว่าเอาเม็ดของเขานะครับมากินแต่ส่วนมากเราไม่ถึงเราหรอกกระรอกกระแตไปกินหมด
กระรอกกระแตกินหมดครับ
กระรอกกระแตนี่กระโดดย้อยย้อยเลยท่านผู้ชมกำลังดี
หน่วย คือลูกใหญ่ครับนี่ต้นผาด้ามที่ โด่งดัง ที่จังหวัดสุโขทัยอำเภออะไรไม่รู้
อ๋อสุโขทัย
เนี่ยเห็นดอกเขาไหม
ที
ได้เค่ยได้ยิน
ทีวีไปถ่ายไง
ดอกมันหอมตัวนี้
เห็นดอกเขาไหมเราจะซูมให้
นั่นเด้นั่นดอกเหลืองๆนั่น
ท่านผู้ชมได้รับชมกัน
ดอกสีเหลือง
นี่ดอก
บ้านนอกเขาว่าต้นไข่เน่า
อ๋อนี่ภาษาบ้านเราต้นไข่เน่า
ต้นไข่เน่า
เม็ดมันไม่ทันได้กินหรอกก็ลอกกินเลย
ต้นไข่เน่านั่นล่ะ
ได้กินยังได้กินยังสมเกียรติได้กินไหม
ไม่ อันนี้จะบกนี่จะบก นี่นี่นี่
เออนั่นล่ะหน่วยมัน
นี่ลูกของมัน
นี่ไงลูกผลเขานี่ไงอยู่ข้างบนนี่น่ะเห็นป่ะ
ลูกของมัน อยู่ของมันก็เยอะ
เยอะมากเลยท่านผู้ชม
กระรอกกระแตน่ะกินกระแตหนูมันสั่นแล้ว
พอลุง
กินไส้ข้างในใช้ได้นะกระตุ้นอย่างดีเลยนะ
อันนี้ใช่ไหมที่
อย่างนี้
ผมเคยกินแล้ว
ต้นฮอร์โมนเพศกินแล้วใช่ไหม
ผ่าแล้วผมกินเนื้อเม็ดข้างในมันอ่ะ
เป็นไงป่ารสชาติ
โอ้โหเลย กระชุ่มกระชวยเลยวูบวาบเลยอ่ะ
โอ้นี่
นี่
นี่เราเดินขึ้นเขามานี่เป็นกิโลนะ
ของดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องกิน
แต่เราไม่มีมีดผ่าไง
นี่
เราเหนื่อยมันก็เลยไม่ผ่าด้าม
ผาด้ามพ่อใหญ่ผมอยากพิสูจน์อ่ะผมอยากพิสูจน์พี่พ่อใหญ่มีมีดไหม
มันยังไม่สุก
อยากจะดูเม็ดข้างในมัน
เอาอยากจะดูเม็ดข้างในท่านผู้ชม
ดูเม็ดข้างในกัน
เอาละนะครับ อันนี้ก็คือนะครับต้นผ่าด้ามนะท่านผู้ชมที่หลายๆคนบอกว่ามีอยู่จังหวัดสุโขทัยต้นเดียวแต่ว่าที่อื่นๆมีเยอะแยะเลย
ก็มีเยอะครับมันก็มีเยอะแต่ว่าเราเพิ่งเดินมาเจอ
มาแล้วครับมาฮะ
อันนี้ใบเขาจะออกมันๆนะ
ต้นเลย ใช่ต้นมันใบ
ขอพิสูจน์พ่อใหญ่
ใบเขาจะออกมันๆอันนี้ผลเขานะท่านผู้ชม
พ่อใหญ่พิสูจน์ให้ผม
อันนี้ผลเขา
นี่
ดูพ่อใหญ่
นะครับ
เดี๋ยวผ่าให้ผมดูพ่อใหญ่ออกไปในร่มเลย
นี่ผลเขา เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันท่านผู้ชม
ตัดเครื่องเลยไปไง
ไหนๆเราก็จะพิสูจน์กันแล้วนะครับ
ผมจะ
ตัดเครื่องเลย
ผ่าพิสูจน์เนี่ยลูกต้นผาด้ามที่ทำให้มันคึกคักเนี่ยไวอาก้า2เนี่ยเราอยากจะรู้เนี่ยมันเป็นยังไง
โอ้ อย่าคือคักอยู่แม่นบ่
ไหนมันเป็นยังไงพ่อใหญ่
อ๋อมันเป็นยังไงอ่ะ
นี่ครับนี่
โอ้เม็ดข้างในเป็นอย่างนี้เหรอ
เม็ดข้างในจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ยังกินไม่ได้ใช่ไหม
มันฝาดอยู่
ก็ มันฝาดไง
มันต้องรอให้มันสุก
แต่ถ้ากินได้คือสุก
คือเราเก็บไว้อะ
โอ้นี่ครับ
ให้ยางมันหมด
ให้มัน
นี่
ให้ยางมันหมด
โอ้มันเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ คือ
โอ
เอา
้
หมอยา
งี้ไหม เอาอย่างนี้ให้พ่อใหญ่
ลอง
ลองเอาลิ้นแตะดู
ผ่าแล้วผมจะลองกินดู พ่อใหญ่ให้มากินน้ำกัน
ฝาดไหม
บ่ผมบ่กินเด้
เอามา
ผมบ่เคยกิน
หาแข็งเหมือน
แข็งอ่ะ
บ่เคยกินบ่กิน
กัน
เอาละท่านผู้ชมเราก็จะ
แข็งครับแข็งครับกัดดูแล้วแข็ง
มาพิสูจน์เม็ดผ่าด้ามกันแต่ยังไม่สุกนะ
แข็งฮะ
คือหมอยาทั่วไปเขาจะผ่าอย่างนี้แล้วก็ไปต้ม
มันรู้สึกมันจะแข็งครับแข็งมากเลย
ไหน
<laughs> แข็งครับ
นี่แหละมันกินกระหอกกระแตมันกินแต่เนื้อมัน
โอ้ยกระลอกกระแตมากัดกินแต่เนื้อข้างในเลย
แข็ง แข็งครับพี่โจแข็งไหม
แต่มันรู้สึกว่าออกรสเปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยวเนาะเปรี้ยว
มัน
เปรี้ยวๆมันๆท่านผู้ชมแต่
เปรี้ยวครับแต่มันแข็งแล้วเนี่ย
ว่าผมบอกว่าถ้าสุกเนี่ยป๋า
แต่ ให้ลูกมันแก่
ถ้าสุกเนี่ยมันจะแก้กระหายน้ำนะเนี่ย
คือตอนที่ผมกินน่ะตอนมันร่วงลงดินแล้วไงก็เก็บเอาไปกิน
อ๋อ เนี่ยนี่ครับแกะมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบ
นี่
ไหนเป็นยังไง
นี้
เหมือนกับหมาก
ไหนนะ
เหมือนหมากเลย
เหมือนกับหมาก
เหมือนหมาก
เอาแล้วพี่โจลองกินดิ
เลยเนาะ มันมีรสเปรี้ยวฝาดที่ฝาดเพราะว่ามันยังไม่สุก
เปรี้ยวใช่ไหม ใช่มันยังดิบอยู่นะ
ยังไม่สุกใช่มันยังดิบอยู่นี่
ยังดิบอยู่อันนี้เราพิสูจน์เลยนะ
อ๋อนี่คือต้นมัน
พิสูจน์ให้เห็นแต่ปึงปังแน่นอนครับ
แต่ลุงเขาน่ะ
ต้นอะไรนะต้นผาด้ามเหรอ
ลุงเขากลัวตาย
ต้นผ่าด้ามนี่
อืม
แต่โจไม่กลัวตายนะเพราะว่า